ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจี๊ยบเอากุหลาบนะคะ มาให้ชมค่ะจะมีนะคะ2ขนาดนะคะก็คือแบบบานแล้วก็แบบตูมนะคะ เป็นกุหลาบแบบบานนะคะคลิปก่อนหน้านี้นะคะเจี๊ยบเคยมีคลิปสอนทำไว้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทบทวนดูอีกทีค่ะนะคะทบทวนดูอีกครั้งนะคะขนาดประมาณ6เซนนะคะเป็นกุหลาบ บานขนาด6เซนค่ะประมาณนะคะเป็นกลีบที่ค่อนข้างพริ้วนะคะเหมือนกุหลาบจริงมากๆเลยแบบนี้นะคะกระดาษสาแท้ 100% นะคะหลายท่านที่ชื่นชอบในงานกระดาษสาแท้ 100% นะคะเจี๊ยบแนะนำเลยนะคะกุหลาบขนาด6เซนสวยมากนะคะสีแดงนะคะเข้ากับเทศกาลใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์นี้แล้วนะคะช่วงนี้นะคะได้เตรียมกันไว้บ้างหรือยังเอ่ยนะคะก็แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีดอกตูมค่ะนะคะดอกตูม แบบนี้นะคะ ดอกตูมขนาดนะคะด้านหน้าดอกนะคะวัดได้ประมาณ2เซนกว่าๆนะคะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป2เซน 2.5 ถึง 3 เซนโดยประมาณนะคะแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะมีกลีบตัวนี้อยู่นะคะหยิบขึ้นมาทำไปด้วยกันเลยนะคะ ถ้าหากว่าอยากได้นะคะหลายท่านอยากได้แบบนี้แจ้งเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะเจี๊ยบส่งเป็นเฉพาะกลีบให้แล้วก็ทำไม่ยากค่ะนะคะทำไม่ยากหัดสัก 2-3 ดอกเราก็จะจับถนัดขึ้นนะคะจับถนัดขึ้น กลีบดอกจะเป็นแบบนี้นะคะกลีบดอกจะเป็นแบบนี้ ตัวบานนะคะดอกแบบบานเราจะใช้ทั้งหมดอยู่5กลีบ1 2 3 4 5นะคะตัวของดอกตูมใช้แค่2กลีบเองค่ะ1 2นะคะอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะเราต้องเตรียมนะคะก็จะมีกาวค่ะสำหรับทำดอกไม้โดยเฉพาะเลยนะคะ กาวนะคะแล้วก็กลีบ เลี้ยงนะคะ ก้านตุ้มอย่างนี้เป็นก้านลวดเส้นเล็กๆนะคะเสียบลวดไว้เสียบเม็ดโฟมไว้รอได้เลยนะคะ เรามาทำดอกตูมกันก่อนเลยค่ะนะคะแบบนี้เนาะทากาวค่ะ ทากาวทั้ง5แฉกเลยนะคะโดยประมาณไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เสียบก้านที่เราเตรียมไว้นะคะได้เลยแบบนี้นะคะ จับสามเหลี่ยม เหมือนเดิมค่ะทุกครั้งนะคะของการทำกุหลาบนะคะเจี๊ยบแนะนำเลยวิธีนี้ เพื่ออะไรเวลาเราปิดทับนะคะมองจากหน้าดอกลงไปนะคะสังเกตว่าจะไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เห็นเป็นรูนะคะแล้วก็ไม่เห็นเม็ดโฟมข้างในมันจะเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะทำตามได้เลยนะคะ หุ้มขึ้นไปเลยค่ะดอกตูมนะคะ หุ้มขึ้นไปได้เลยดอกตูม แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกตูมชั้นที่1นะคะ ถ้าหากว่าท่านไหนอยากจะทำเล็กๆนะคะ ก็ใส่กลีบเลี้ยงได้เลย ดอกตูมนะคะ ชั้นที่2แต่ตูมแบบนี้เจี๊ยบจะใช้อยู่2ชั้นนะคะ2ชั้นหรือ2กลีบนะคะ ทากาวค่ะ แล้วก็เสียบก้านลงไป หารอยต่อนะคะ ตรงนี้เนาะรอยต่อ หรือการสับหว่างนะคะ จับขึ้นไปค่ะ แล้วก็วนกลีบนะคะ ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ให้อยู่กึ่งกลางหรือการสับหว่างนะคะ รอยต่อของชั้นที่1ให้อยู่กึ่งกลางของชั้นที่2นะคะ เข้าใจง่ายๆแบบนี้ หรือจะเรียกว่าการเหลื่อมหรือการ สับหว่างกลีบ นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกตูม ติดกลีบเลี้ยงได้เลยนะคะ ทากาวเล็กน้อย สังเกตมือเจี๊ยบนะคะ เปื้อนกาวนะคะ เราจะแต้มกาวนิดเดียวเองค่ะ ไม่เยอะเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกตูมเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเป็นดอกบานนะคะ ดอกบานเราก็จับกลีบขึ้นมาเลยค่ะ ชั้นที่1ทำดอกตูมก่อนนะคะ ทำตูมก่อน เหมือนเดิมเลยค่ะ ทากาวโดยประมาณนะคะ อันนี้ยังจะว่าเยอะไปเนาะ นะคะ เจี๊ยบชอบมือหนักนะคะ อันนี้เยอะไป นะคะ ก็ แต้มเล็กน้อยก็พอ เพราะกาวแบบนี้นะคะ คุณสมบัติเขาคือแห้งไวมาก เหนียวแน่นติดทนนานนะคะ จับสามเหลี่ยมเหมือนเดิมหุ้มขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็จับขึ้นไปเลยนะคะ จับขึ้นไปเลยค่ะ ทำตามกันได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบกลีบแบบนี้นะคะ เจี๊ยบแนะนำเลยว่าสวยมากนะคะ มันจะพริ้วค่ะ กลีบพริ้วแล้วก็ขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ โอเค ชั้นที่2ค่ะ ชั้นที่2เลย แบบนี้นะคะ หุ้มขึ้นไปค่ะ อย่าลืมนะคะ กึ่งกลาง รอยต่อของชั้น1ก็คือกึ่งกลางของชั้นที่2หรือการสับหว่าง เข้าใจง่ายๆคือการสับหว่าง แต่ถ้าอธิบายให้ชัดก็คือรอยต่อของชั้นที่1ก็คือ กึ่งกลางของชั้นที่2นะคะ ความหมายเดียวกัน แบบนี้นะคะ ได้ละค่ะ ตูมชั้นที่2ต่อไปเป็นชั้นที่3นะคะ ถ้าใครจับแบบไม่ถนัดก็วางก็ได้ แล้วก็จับกลีบขึ้นมา แล้วค่อย เอาขึ้นมานะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะนะคะ หากึ่งกลางนะคะ แล้วก็จับวนไป ทำมือล็อกแบบนี้ค่ะ ทำมือล็อกแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการล็อกหน้าดอก และดอกเราจะได้เซตตัวด้วยนะคะ พอชั้นที่3เสร็จเรียบร้อยวางลงค่ะคว่ำลงให้กาวเขาเซตนะคะ แล้วก็ หยิบขึ้นมา ชั้นที่4ในชั้นที่4นะคะตะกี้1ถึง3เราจะหงายกลีบขึ้นแบบนี้นะคะพอชั้นที่4เราจะคว่ำลงแบบนี้ค่ะ คว่ำลงแบบนี้นะคะคว่ำกลีบลงมาทากาวเล็กน้อยนะคะ ทากาวเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ หาจุดกึ่งกลางค่ะแล้วก็ทำการสับหว่างจุดกึ่งกลาง รอยต่อของชั้นที่3ให้อยู่กึ่งกลางของชั้นที่4นะคะแล้วก็ดันกลีบขึ้นทำมือล็อกแบบนี้ค่ะ ทำมือล็อกแบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเห็นว่าดอกจะเริ่มบานนะคะ ดอกจะเริ่มบานนะคะพอชั้นที่5ค่ะ ทากาวนะคะ คว่ำกลีบลงเหมือนเดิมนะคะ4กับ5เราจะคว่ำกลีบนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะให้หาจุดกึ่งกลางหรือเรียกว่าการสับหว่าง เรียบร้อยแล้วนะคะล็อกดอกทำมือแบบนี้ค่ะ ทำมือตามเจี๊ยบได้เลยนะคะแบบนี้คือการล็อกหน้าดอก ให้เขาเซตตัวได้ไวนะคะแบบนี้กลายเป็นกุหลาบดอกบานสวยมากนะคะแบบนี้เจี๊ยบรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดอกไม้นะคะดอกกุหลาบจากกระดาษสาแท้ 100% นะคะใส่กลีบเลี้ยงค่ะ พี่ๆน้องๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะในงานกระดาษสาแท้ 100% เจี๊ยบแนะนำเลยนะคะแนะนำเลยว่าจะไม่ผิดหวังนะคะกระดาษสาแท้ 100% นะคะเจี๊ยบพูดอยู่หลายๆครั้งเขาจะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างพิเศษนะคะดูง่ายนะคะกระดาษสาแท้ดูง่ายตรงที่เขามีความคงทนนะคะเหนียวแน่นมีการยืดหยุ่นได้ดีนะคะแล้วก็อายุการใช้งานตราบเท่าที่เราจะเบื่อเลยนะคะ แล้วก็ เรื่องสีเขาจะมีความ คือดูแล้วจะรู้อะค่ะว่านี่คือสาแท้เขาจะมีความละมุนความซอฟต์นะคะมีความละมุนค่ะ ขึ้นรูปงานต่างๆได้ดีมากๆนะคะ เอาไปใช้กับงานได้หลากหลายนะคะ อันนี้คือเจี๊ยบรับประกันเลยนะคะว่าสวยนะคะ แบบนี้นะคะดอกตูมและก็ดอกบานนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะเอาเฉพาะตัวกลีบไปค่ะแล้วก็ทำตามอย่างที่เจี๊ยบสอนตะกี้นะคะ คลิปนี้นะคะค่อนข้างชัดเจนนะคะทั้งดอกตูมและก็ดอกบาน พี่ๆน้องๆเอาเฉพาะกลีบไปนะคะแล้วก็ไปทำสวยมากนะคะใช้งานได้หลากหลาย นะคะ ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นช่อเข็มกลัดติดหน้าอกข้อมือเพื่อนเจ้าสาว หรือว่าจะเอาไปใส่ก้าน นะคะ เป็นกุหลาบวาเลนไทน์เอาไปแต่งช่อธนบัตรนะคะ หรือจะเป็นกล่อง ของขวัญธนบัตรนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบค่อย นำเสนอให้ดูนะคะ รีวิวให้ดูในแต่ละแบบเนาะนะคะ ค่อยๆทยอยเอาลงให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าชอบในงานกระดาษสาแท้ 100%เพิ่มเติมมาได้เลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากเลยที่ติดตามนะคะ แล้วก็ออเดอร์กันเข้ามาช่วงนี้เยอะมากจริงๆนะคะ ลองดูค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่ติดตามนะคะ กุหลาบจากกระดาษสาแท้ 100%ค่ะ